พงอะ ชาก้า <laughs> 92จะบอกว่าอะไร เกิน 94 ชาก้า
โอ้
มาขอดูหน่อยว่าตัวละเท่าไหร่ เชื่อไหมทุกคนเดาเล่นๆนะว่าตัวละประมาณ
เมื่อคืนเคยบอกว่าชาก้าไม่มา
40,000 ถึง 50,000
เนี่ยมาแล้ว
ชาก้าอะไรเขาพูดตอนไหนว่าชาก้าไม่มา
ไม่รู้
ชาก้าเหรอ เฮ้ยแต่ stat น่าจะเถื่อนนะ โหยได้เลเวอร์ว่ะ ตัวเท่าไหร่อะชาก้า เดาว่าตัวละ40,000
400,000
ตัวละแสน ตัวละ80,000ก็ถ้าเทียบกับ fodder ที่ทำไปก็ถือว่าเจ๊ง <laughs> แม่งเอ้ยกรานิตชาก้า วิ่งเท่าไหร่อ่ะ วิ่ง 84 ยิง 85 ส่ง 95 เลี้ยงบอล 87 เกมรับ 87 ความแข็งแกร่ง 92 Work Rate High Medium เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้า